สวัสดีปีใหม่ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่แม่มดเอมค่ะ วันนี้จะมาอ่านไพ่ในหัวข้อ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ แม่มดใช้ไพ่ในการอ่านสามสำรับค่ะ After Tarot เปิดในฝั่งของตัวคุณนะคะ Universal Waite Tarot เปิดในฝั่งของเขาคนนั้นค่ะ ขอคำแนะนำจากไพ่ Romance Angel ให้กับชาวราศีเมถุนในเรื่องความรักนะคะ ตอนนี้แม่มดขอให้ทุกคนทำสมาธิ หลับตา นึกถึงหน้าเขาคนนั้น อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ ให้ชาวราศีเมถุนค่ะ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยค่ะ King of Pentacles นะคะ Seven of Pentacles ค่ะ The Fool นะคะ The Tower ค่ะ Eight of Wands นะคะ Death ค่ะ The Chariot นะคะ Queen of Swords ค่ะ Six of Pentacles Ace of Pentacles ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม ไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวคุณได้ King of Pentacles นะคะ คุณมีความรักแบบผู้ใหญ่นะคะ เป็นความรักระยะยาวนะคะ เป็นความรักที่ ไม่แสดงความรู้สึกในเรื่องของความรักนะคะ เพราะคุณคิดว่าไม่จำเป็นนะคะ คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงและหนักแน่น เป็นคนที่สามารถช่วยเหลือดูแลคนรักได้ในทุกๆด้านนะคะ มี The Tower เข้ามาพร้อมด้วย Death นะคะ แม่มดมองว่าในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเกิดจุดจบจุดเปลี่ยนนะคะ เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ทันให้คุณได้ตั้งตัวนะคะ เหมือนกับว่าสถานการณ์บังคับให้ถึงจุดจบและจุดเปลี่ยนนะคะ สิ้นสุดจากจุดหนึ่งเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็มี Seven of Pentacles Eight of Wands ขึ้นมาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าคุณกำลังประเมินนะคะ หาข้อดีข้อเสียในความสัมพันธ์นะคะ กำลังคิดค่ะ ว่าจะทำยังไงกับปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหาในครั้งนี้ดีนะคะ เหมือนกับว่าคุณเริ่มลังเลค่ะ คุณกำลังคิดว่าความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้หรือไม่นะคะ คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารอย่างรวดเร็วนะคะ ในเรื่องของความรัก จะได้รับข่าวดีในเรื่องของความรักนะคะ คุณมีโอกาสได้รับของขวัญ ได้รับของมีค่าจากเขาคนนั้นนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ ชอบแบ่งปันผู้อื่น เป็นคนที่มีความเป็นผู้ให้สูงนะคะ มี The Fool เข้ามาด้วยนะคะ หมายถึงว่าเป็นลักษณะของคนที่ มีความสดใสร่าเริงนะคะ เป็นคนที่มีความสนุกสนาน มีชีวิตชีวาค่ะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คนคนนี้จะไม่อยากผูกมัดกับใครนะคะ รักสนุกแต่ไม่คิดที่จะผูกพันกับใคร ไม่อยากมีใครเป็นตัวเป็นตนนะคะ แล้วก็มี The Chariot เข้ามาด้วย หมายถึงคนที่อยู่ในราศีกรกฎนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ต่อสู้ดิ้นรนกับชีวิตนะคะ เหมือนกับว่าเขาเกิดที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ไปเติบโตไปใช้ชีวิตอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ เขาเป็นคนที่มีทิฐิสูงนะคะ เป็นคนที่ปากแข็ง เป็นคนที่ปากกับใจไม่ตรงกันค่ะ เขาพยายามที่จะเอาชนะใจคุณนะคะ พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ใจคุณนะคะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ เขาไม่กล้าสารภาพความในใจกับตัวคุณ ไม่กล้าพูดความรู้สึกที่มีกับตัวคุณ ให้คุณได้รับรู้นะคะ มี Queen of Swords เข้ามาด้วย แม่มดมองว่าตัวคุณเองเป็นคนที่มีอดีตเจ็บปวดเสียใจกับความรักครั้งเก่านะคะ ยังติดอยู่กับความรักครั้งเก่าค่ะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ เป็นคนที่สามารถช่วยเหลือและดูแลตัวเองได้อย่างดีในทุกๆเรื่อง แก้ปัญหาต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตได้อย่างดีนะคะ แต่ติดอยู่ในเรื่องของความรักนะคะ ที่คุณยัง ไม่สามารถที่จะปล่อยวางความรักครั้งเก่าได้นะคะ สถานการณ์ในฝั่งของตัวคุณแม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขอคำแนะนำจากไพ่ในสถานการณ์ของเขาคนนั้นกันนะคะ ขอคำแนะนำเขาคนนั้นของชาวราศีเมถุนค่ะ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยนะคะ Queen of Wands ค่ะ Seven of Pentacles เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ Page of Pentacles ค่ะ Queen of Cups นะคะ The World ค่ะ Nine of Cups นะคะ Death เช่นเดียวกันเลยค่ะ The Empress นะคะ Ten of Pentacles ค่ะ King of Swords นะคะ ความรักความสัมพันธ์ในฝั่งเขาคนนั้นของชาวราศีเมถุน ไพ่ในตำแหน่งแรกได้ Queen of Wands นะคะ เขาคนนั้นของคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่มีทักษะในเรื่องงานเป็นอย่างดีนะคะ เขาเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม เป็นคนที่หัวสมัยใหม่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ มี Seven of Pentacles ขึ้นมาด้วยเหมือนกันกับตัวคุณนะคะ แม่มดมองว่าเขากำลังมองดูค่ะ กำลังคิดวิเคราะห์อยู่นะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะสามารถดำเนินต่อไปได้หรือไม่ ความรักในครั้งนี้เป็นรักซ้อนนะคะ มี Nine of Cups เข้ามาด้วย หมายถึงความรักที่มีมากกว่า สอง คนขึ้นไปนะคะ เขาคนนั้นของคุณอาจจะติด คอมมิตเมนต์ อาจจะติดความสัมพันธ์หลักอยู่แล้วนะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดกับเพศตรงข้ามนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีอัธยาศัยดี สามารถพูดคุยกับคนได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ และเขารู้สึกมีความรักแบบมั่นคงกับตัวคุณนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะแสดงออกแบบทีเล่นทีจริงก็ตามนะคะ เขาอยากใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคุณแบบเป็นครอบครัวอย่างไม่มีเงื่อนไขนะคะ ไม่ต้องการพิธีใดๆค่ะ ขอแค่ได้อยู่กับคุณ เขาก็รู้สึกมีความสุขแล้วนะคะ เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีจิตใจดี และเป็นผู้หญิงที่มีความเข้าใจเขาเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มี The Empress เข้ามาด้วย แม่มดมองว่าเขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีคุณสมบัติดีนะคะ มีความครบและพร้อมค่ะ มีฐานะการเงินหน้าที่การงานที่ดี มีการศึกษาสูง เป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมนะคะ และคุณยังเป็นคนที่มีจิตใจดีค่ะ เป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นคนที่เพียบพร้อมที่จะเป็นศรีภรรยาที่ดีนะคะ คุณสามารถสนับสนุนและส่งเสริมเขาให้ประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆได้นะคะ แล้วก็ มีเดทเข้ามาด้วยนะคะ หมายถึงว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะเกิดจุดสิ้นสุดนะคะ เกิดจุดจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือเขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายก็เป็นได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคุณหมอผ่าตัด อาจจะเป็นคุณหมอฟันนะคะ อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเคมีอันตราย วัตถุเชื้อเพลิงอันตราย ทำงานที่เกี่ยวข้องกับวงการการประกันภัย หรือวงการประกันชีวิตก็เป็นได้นะคะ มี King of Swords เข้ามาด้วยค่ะ เป็นลักษณะของคนที่อยู่ในราศีธาตุลมนะคะ ตุล กุม เมถุน เป็นผู้ใหญ่ค่ะ อายุมากกว่าคุณ ห้า ปีขึ้นไปนะคะ เขาเป็นคนตรงๆ แข็งๆ ค่ะ ไม่ค่อยหวานนะคะ เป็นคนที่ชอบควบคุมความสัมพันธ์นะคะ เวลาที่เขาคิดจะทำอะไร เขาจะผ่านการคิดและวิเคราะห์มาอย่างดี เมื่อเขาตัดสินใจไปแล้ว เขามักจะเชื่อในความคิดของตัวเองเสมอนะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ เขาไม่กล้าที่จะแสดงความรู้สึกในเรื่องของความรักนะคะ เหมือนกับว่าเรื่องทุกอย่างเขาค่อนข้างที่จะชัดเจนและตรงไปตรงมาค่ะ แต่กับความรักเขากลับไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกเกี่ยวกับความรักนะคะ สถานการณ์ของตัวเขาแม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขอคำแนะนำจากไพ่ Romance Angel กันนะคะ ขอคำแนะนำให้ชาวราศีเมถุนด้วยค่ะ New Love นะคะ คุณอาจจะพบคนใหม่ คุณอาจจะพบใครบางคนนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ Playfulness ค่ะ ไพ่แนะนำให้คุณทำตัวสนุกสนานร่าเริงนะคะ ทำตัวให้ไม่ตึงเครียดจนเกินไปนะคะ ให้แสดงความรู้สึกที่มีความสุขออกมาจากภายในนะคะ You deserve love ค่ะ คุณเป็นคนน่ารักนะคะ คุณสมควรได้รับความรักนะคะ Let your friend help you ค่ะ ไพ่บอกว่าคุณสามารถขอคำแนะนำและขอความช่วยเหลือจากเพื่อนของคุณได้นะคะ ในเรื่องของความรักเพื่อนคุณสามารถให้คำปรึกษาและให้ความช่วยเหลือกับคุณได้นะคะ Romantic Feeling ค่ะ คุณจะพบกับใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความรักที่เข้ากันได้ดีและรู้สึกโรแมนติกอย่างที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อนนะคะ แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ การอ่านนี้ค่ะ เป็นการอ่านโดยรวมนะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไป มิได้ชี้เฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะสลับกันในตำแหน่งของคุณและเขา หรืออาจไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ แม่มดขอขอบคุณทุกการกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Witch Aim Tarot นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ